ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสบดีนะที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ เช้ามาผมก็มาให้น้ำครับ มาให้น้ำต้นทุเรียนเนาะที่ทำการเสียบข้างแล้วก็ตัดยอดไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตัดยอดครับ แล้วก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับในการตัดยอดทุเรียนพื้นบ้าน ครับ ชุดที่แล้วผมได้แกะแผลแล้วตัดยอดทุเรียนพื้นบ้านไปเนาะ ด้วยความที่ว่า เห็นว่ามันติดชัวร์ๆครับ ผมก็เลยตัดยอดเลยตัดยอดพื้นบ้านไป สุดท้ายแล้วมันตายอยู่2ต้นครับ มันตายอยู่2ต้นเนาะพอตัดแล้ว กิ่งพันธุ์ที่เราเสียบมันตาย ครับเรามาดูกันครับ ชุดนี้เป็น ชุดสุดท้ายที่ผมทำคลิปเนาะในการเสียบข้างมันจะมีพวงมณี4ต้นครับแล้วก็หนามดำอีก2ต้นนะต้นนี้เป็นต้นหนามดำครับ มาดูแผนกันเลยครับ โฟกัสชัดไหม เพื่อนๆครับจะเห็นตุ่มตามไหมฮะตุ่มตามมันเป็นเมล็ดข้าวสารแล้วก็ จะเริ่มมีการพัฒนาเป็นตาใบแล้วครับ การตัดเราก็ต้อง มีความชัวร์ครับในระดับหนึ่ง ต้นนี้แกะแผลไป3วันแล้วเนาะ การตัดแผลครับ การตัดต้นเนาะ รอบที่แล้วผมตัดโดยที่หันเข้าหากิ่งพันธุ์ครับมันก็เลยทำให้น้ำมันลง เนาะทำให้แผลมันอาจจะเน่าเปื่อยได้ครับการตัดคือเราต้องหัน แหลมๆขึ้นข้างบนครับ แล้วก็ให้มันย้อยมาทางด้านหลังเนาะน้ำ ประมาณนี้ครับ ซึ่งตรงนี้มันจะบัง ในส่วนของฝนแล้วก็น้ำค้างได้ดีครับมันจะไหลย้อนกลับมาทางด้านหลังเนาะมันจะไม่ย้อยเข้าหากิ่งพันธุ์ที่เราเสียบ ก็ชัวร์ครับต้นนี้ 100% เลย รอบที่แล้วผมตัดสเปะสปาครับคือเรารีบตัดเกินไปเนาะแล้วทำให้น้ำมันลงมาทางด้านกิ่งพันธุ์ มันเลยทำให้ กิ่งพันธุ์บางต้นมันเน่าครับอย่างต้นนี้ครับ หนามดำเนาะโอชี เราก็ตัดหัน ทางนี้เนาะ ปึ๊บ ครับ ตุ่มตามันก็ กำลังจะแบเป็น ตาใบเนาะ เราก็มาดูครับ ว่า กิ่งพี่เลี้ยงมันเยอะไปหรือเปล่าถ้ามันเยอะเราก็ต้องตัดทิ้งบ้างครับเพื่อไม่ให้มันส่งอาหารไปเลี้ยงกิ่ง พี่เลี้ยงเยอะเกินไปเนาะ เราจะเก็บไว้ประมาณสัก 2-3 กิ่งก็พอครับ แล้วก็ไม่ให้มันเยอะจนเกินไป เนื่องจากมันมีการแย่งอาหารเนาะ ผมทำการอ่อยปุ๋ยไปแล้วครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์935เนาะ ซึ่ง กิ่งพันธุ์นี้มันก็ต้องเจริญเติบโตเป็นตาใบ ส่วนต้นนี้เป็น พวงมณีครับ พวงมณีเนาะ ตุ่มตาชัดไหมครับเพื่อนๆ ก็โอเคอยู่เนาะ เราก็ทำการตัดยอดเลยครับ เนื่องจากมันครบเวลาแล้ว ถ้าเราไม่ตัดการพัฒนาของมันจะช้าครับ มันจะช้าแล้วทำให้กิ่งพันธุ์เราอาจจะตายได้ครับ โล่งเลยนะเพื่อนๆ ครับ ตุ่มตามก็ขึ้นสวยงามครับ เป็น6ต้นสุดท้ายครับที่ผมทำการเสียบข้าง ต้นนี้ ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับ เนื่องจาก ความเขียวมันไม่ได้เนาะ แล้วก็แต่ผมลองสะกิดดูแล้วใช้เล็บ ขีดดู มันก็ยังเขียวอยู่ครับ ความชัวร์มันก็น่าจะอยู่ราวๆสัก 60% ครับ เอาเป็นว่ายังไม่ตัดดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ชัวร์เราจะมีพื้นที่เสียบแค่ด้านหลังพื้นที่เดียวเนาะ แต่ถ้าเราไม่ตัดแล้วเรารอให้มันพัฒนา ไปมากกว่านี้ มันจะมีพื้นที่เนาะ ถ้ามันเกิดตายขึ้นมาเราจะมีพื้นที่ข้างบน ก็วิเคราะห์ดูเรายังมีพื้นที่ด้านล่างเนาะ ไม่เป็นไรครับ ตัดไปเลยดีกว่าเนาะ เพื่อกระตุ้นให้มันแตกยอดได้อย่างรวดเร็วขึ้น อย่างน้อยๆมันก็ยังมีพื้นที่ด้านล่างเนาะในการเสียบ จะเสียบต่ำไปสักหน่อยไม่เป็นไรครับ ต้นนี้อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ เนื่องจากใบมันน่าจะมีเชื้อราลงเนาะ แต่เป็นทุเรียนพื้นบ้านครับ ตุ่มตามันก็พัฒนาไป อย่างรวดเร็วครับ ก็ตัดได้เลยครับต้นนี้ เป็นพวงมณีเนาะ พวงมณี การปลูกต้นพวงมณีในพื้นที่ที่ติดกับ สวนยางเนาะ ทีหลังมันก็สามารถเดินได้เร็วครับ และมันก็ไม่มีการทิ้งกิ่งที่ มันเหมือนกับหมอนทองครับ หมอนทองมันจะทิ้งกิ่ง ในส่วนของที่ไม่โดนแดดนะ ไม่โดนแสง ครับเพื่อนๆครับต้นนี้ก็แตกยอด พื้นบ้านเนาะ ตุ่มตามันก็ไปเร็วครับต้นนี้ครับ เห็นได้ว่าเพื่อนๆครับสามตาเนาะ โฟกัสไม่ค่อยชัดเลยครับ เนื่องจากแสงมันไม่ค่อยลงเนาะ ก็ได้อยู่ครับ เราก็ตัดเลยครับ โอเคครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็พาเพื่อนๆ มาชมเนาะการตัดยอดทุเรียนพื้นบ้าน แล้วก็วิธีในการตัดยอดทุเรียนพื้นบ้านครับ เพื่อรักษากิ่งพันธุ์ไว้ ไม่ให้มันตายเนาะวิธีการตัดว่าเราจะตัดในรูปแบบไหน ที่จะไม่ทำให้มันกิ่งพันธุ์มันเน่า ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ขอบคุณครับ